ด้รางวัลอะไรบ้างนะครับเริ่มที่รางวัลแรกครับรองชนะเลิศอ,อันดับสามได้แก่นายธานีรอดวัยนะนั้นมาวิ่งตัวสายครับรองชนะเลิศอ,อันดับ 3, สามคะแนน13ผู้นี้เกิน 3. เน่3ตัวสาวดาวรั้วโลงครับไหนอีก2รอบรอบนั้นนะยืนได้ครับไหนจะมีครับครับ <that's sad> <that's sad> <that's sad> 好了。嗯嗯